นี่คืองานแสดงพ่อยาวบ่าวโจนี่ที่เป็นลูกชายนี่
ครับ
ที่พยายามสร้างสรรค์ในแฟน YouTube แฟนหยังกะซ่าง ใครหมอลำกะซ่างล่ะ
ครับ
ติดตามไปเรื่อยเด้อ ลูกเต้าเหล่าหลาน ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพสู่ผู้สู่คน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ครูบาอาจารย์ นิสิต นักเรียน นักศึกษา พ่อค้า ว่านี่สู่ผู้สู่คน พ่อยาวนี่ โอ้ ดีอกดีใจที่ลูกเต้าได้เปิดเบิ่งพ่อซุปเปอร์ยาวบ่าวโจนี่ครับ ซุปเปอร์ยาวบ่าวโจ ชาแนลนี่นะ เบิ่งประจำเด้อลูกเด้อ แล้วกดให้ไฟเด้อ กดไลค์อันนั้นยังกด กดยังกด
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เออ นี่แหละ
ครับ ภาษาฝรั่ง กดซับสไครบ์
จะไคร้
ซับสไครบ์
มันบางอีตูนึงดิ
บ่แม่น
ห่วย อีนางมาสิมาเฮียนลำนำไปไสเนาะ ก็บ่เห็นมาถ่าแลงๆ อยู่บัด มาง่ายบ่เนาะนี่ นัดมื้อนี้ได้เหรอ เอ้ ซุมื้อก็ว่านกับบักศิลามานี่ล่ะ มาลำ มาลำไปแล้ว แต่ว่าอีนางหยังเนาะ บ่ทันจักชื่อได้บัด
นี่แม่นบ้านพ่อยาวบ่จ้าเนี่ย
เออ
แม่นบ้านพ่อยาวบ่คะ
เออ อีหล่า แม่น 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 โอ้ย เอา โทษ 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 โอ้ย พอละถ่าแลงๆ อยู่ <laughs> มาดีล่ะ โอ้ เอา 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 ลูก โอ้ โทษ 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 อีหยังอันนี้
โอ้ย จานดอกไม้ มื้อนี้สิมาไหว้ครูฝากโตเป็นศิษย์พ่อยาวเด้อจ้า
โอ้ เป็นลูกศิษย์ลูกหา
แม่นค่ะ ขอฝากโตฝากเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์นะคะ
ฝากตัวนี่บ่ถืกเด้ ฝากเป็นลูกศิษย์ลูกหา ฝากตัวนี่เขียดหมูแล้วเนี่ย บ่เขียดหมูกับปลาคอ ปลาเข็งเลยเด้ ปลาดุกเลยเด้
จ้ะ ฝากโตเป็นลูกศิษย์ลูกหา
เออ
อาจารย์ยาวเด้อค่ะ
เออ อีหล่าคนบ้านใดก่อนนะ
เป็นคนขอนแก่นค่ะ บ้านเกิดอีหลีอยู่เขาสวนกวาง แต่ว่าตอนนี้ก็มาเฮ็ดงานมาอยู่
โอ้ เขาสวนกวาง
แม่นค่ะ
บ้านอำเภอด่านตัวนี้
ค่ะ
มีสวนสัตว์ตัว
ค่ะ สวนสัตว์ไก่ย่างค่ะ
เอ้า ไก่ย่าง
ไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ
โอ้ อันนี้บ่บอกพ่อกันเลย พ่อบอกยังอยู่ ไก่ย่าง เพราะว่าไปบอกเขาเนี่ยเด้อ ว่าไก่ย่างคนกวางมันหลายแล้ว เฮ็ดเป็ดย่างใช่ไหมวะ
เป็ดเพิ่นบ่เลี้ยงค่ะ เพิ่นขายบ่ค่อยได้ เพิ่นได้เลี้ยงแต่ไก่ขายค่ะ
บ่เฮ็ดแปลกๆ มันเป็ดย่างเขาสวนกวางนี่ ออกแบบมึงดู คันบ่รวยโลดอะ คันเป็ดย่างเขาออกก็เฮ็ด ห่านย่าง ห่านย่าง เขาสวนกวาง อ่านยาก ข้อพับสีเดียอ่านยาก อันกิน สามมื้อยังได้กินตัวนึง เอาว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ล่ะ
แม่นค่ะ
เอาเวลาซื้อไว้ยังไงก่อนนั่ง
ซื้อแพร่จ้า
โอ้พาเข้ามาเขาหนึ่งตัว
แม่นค่ะแพร่พาเขามาเนี่ยแหละค่ะ
ผมเป็นแพร่ยกสะดุ้งตัว
ค่ะ
มึงเป็นแพร่ร้อยกลางน้ำแม่เขาว่าไปลงแพร่ลงแพร่กันนึงในนอก
ค่ะ
โอ้ซุ่มตีกองปอดป้องปอดป้องกลางน้ำ
ค่ะ
คำนี้เห็นฟังอ่ะ
ค่ะ
โอ้ อันเดี๋ยวนี้สิมาขอ อยากเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นั่น
แม่นค่ะขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหา
เคยล่ำจะเทื่อมาลูก
กะไปแน่อยู่ค่ะ แต่บ่ค่อยได้ล่ำปานใดค่ะ
ไปย้ำเขาอยู่แต่ว่าเขาว่า
ค่ะ
เป็นหมอลำใหม่อยู่
เป็นหมอลำใหม่
ลำนี่นะมันต้องมันตัวนั้น เคยได้ยินเพลงก่อน ในแผ่นเสียงออกไปใน เคยร้องบ่เพลงตลาด
เป็นตลาด
เคยร้อง
ซีดีเลยค่ะ
เออ
คาราโอเกะ
ว่าเพลงอีหลีเขาเห็นไหม เป็นก่อนว่าได้ค่าปาก บ่ได้เบิ่งตัวอยู่ ในจานเนี่ยยังในจอเนี่ย ลองค่าปากได้แค่เพลงบ่
เอาเพลงมาค่ะ
เพลงเนี่ยสิฟังเสียง
เอาเพลงที่กำลังดังตอนนี้เลยนะคะ
หยังก็ได้เพลงที่กำลังจมูกก็ได้ก็สร้าง
อ่ะเดี๋ยว
ผมจะบอกกำลังจมูก
บ่ค่ะ
กำลังดัง
กำลังดังกำลังจมูก
โอ้ยเว้ย โอ้อยากฟังเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจังหวะยังก่อเพลงเนี่ยบอกชื่อเพลงมา
เพลงอัน อหย่างกระว่าหนูก็เล่น
นาดีๆ
ซื้อเพลงสั่น
นาดีๆต้องใช้ของปลูกพันธุ์ดีนี่
โฆษณา
คุย
เอาฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
เออ ทำงานที่พาแต้ม
แม่นค่ะ
พาแต้มสิอย่างเนาะวะ
ผาแต้มกับคุณราคาทั้ง
โอ้ทั้งไปเขมร
แม่นค่ะ
เขียมอน
ค่ะ
ประเทศเขียมอน
เขมรค่ะ
เอา จังมายังไงนั่น เออพอฟังเสียงซื้อดอกบ่มันนั่นบ่น้องให้จบไปน้องจักเตือนจักกลางพอ ฟังเสียงสิเอาขึ้นมา
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับเมื่อไม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว อ้ายควงไผมา ยืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบื่อใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอ้ายนัดมา ผาแต้มบอกลา กกัน เอาสำเร็จแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ <laughs> บาดนี้ลำพรรณนามึงบาด
ลำ
ลำพรรณนาแล้วเขาว่าเกิน
เกิน
เกิน
ที่ลองฟังที่แบบ
อันนี้เกิน อันนี้เกิน
นางนาฏน้อยเสีย
อ๋อ เอา
บ่ลำในความบ่
เดชะบุญหนุนค้ำ ได้มาลำจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีออนส่องหน้า ขาวจ้าดอกดังแสง บนเวทีส่องแจ้งแยงส่องละอองสี รัศมีแพรวพราวทอแสงประโลมไหล ภายในใจตันเตือน ออกมายืนดอกว่าทา สอดสายตานอลำแย้ม โปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะ บอนสิดำเนินเรื่อง ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจ๋วมาดบ่ให้อภัยข้าผู้ว่าก่อน พอแล้วนะพ่อ เป็นโควิดหัวกระเซ้า แต่ปกติร้องเพลงหนูกะสิร้องบ่จบ
ไอ้
เสียงเบิด
บ่อันสิเสียงดีเด้ คนอ่อนเสียงไว้ซื่อ เพราะว่านักร้องนี่ คันยังดังต้องร้องให้ปากกว้าง ปากกว้างเนี่ย
แม่นอยู่ค่ะ
คือจังยังเป็นจินตลาเนี่ย เขาจะไม่ร้องหรอก เขาจะเอาเสียงออกคออย่างเดียว บ่ออกจากปากไปเลย คอ คอ
คอ
ปล่อยเสียง
คือยังเขา คือหยาดนภาลัยนี่ เขาทำให้เสียงคือชลินได้จังใด เขาไปเบิ่งปากชลินก่อน เขายังมาเลยเฮ็ดตาม เด้ จังคนเลียนแบบพ่อเนี่ย เขาจะเบิ่งปากพ่อก่อน เขาจังว่าคือเลย คือกัน เวลาเนี่ยบ่ทันมีผู้สอน ถ้าไม่อยู่นำพ่อ พ่อสิสอนได้อยู่ สอนได้ เพราะว่าคนออมเสียง ออมเสียงไว้ มันก็เลย ปากที่ทำเสียงบ่ได้ เวลาปาก นา สวัสดีเด้อค่ะ ท่านประชาที่มาร่วม สำรวมใจให้แน่นสาแล้วจังว่าก่อน คิดอ่อนซ้อนเด้นี่ นี่ ดิฉันนี่มีนามชื่อคำมี ใจดีให้ดอกล้นลืน ลืน มันเรียนเสียงง่าย ตกมาตอนกลางคืน คิดอยากลำอยากร้อง มาเห็นพวกพ่อแม่พี่น้อง ดีใจให้ว่าลื่นคนเอ้ นา รักษาปากอย่างเดียว คือลำโพงนี่เขาเรียกปากบานไว้ยัง เพราะอยากให้มันดังแห้งมึงมัน เฮ็ดคือลำโพงเลย ลำโพงทำเป็นทั้งปากบานเขาอยากให้มันเสียงมวน ลองออกลองตุ้มปากไว้ดูน้า ไอ้แล้วพี่พอสอนกันมันก็ได้ความรู้ไปเดี๋ยวนี้
ค่ะ
นี่คือการสอน นี่เด้อ โอ้ละเนาะ คันโอ้ละเนาะไม่ได้ฟังเลยนี่ โอ้ เรียกของเขาโอ้ละเนาะ กากาสัทธากานาคมานาหากินป่าอยู่ในนา เรียนหนังสือจนว่าจบปริญญายังหมมเฮ็ดนา มาคอนกา โอ้ยน้อยน้อยพอบทนี้ไปสวนนางดอกว่าเดินดงยางยังไปบ่ดงไปดอกต่างไปตามแม่ทางพินเด้อน้องกะบอกว่าคันรับน้ำใส่ไปได้ไปน้องรักน้องเดินเปิดใหญ่ไปแล้วทกข้าวไปไปเอียงกายใหญ่ยังหอมดอกกิกคิดฮอดบ้านหลังหอมดอกข้างคิดฮอดบ้านเก่าหอมดอกสะมังคือได้คิดฮอดเจ้าเป็นปุ่มบ่ว่า บ่ว่าอัง นั่น บอกจักถือจักถือบานแก้คอนยะ คอนยะ ก็มีมาลำก่อนเขาเล่นข้ออย่างเดียว บานแก้คอนยะ เนี่ยของข้อมันจะออกมาถึงไม่มันจะมวน บุญเพียงลำเชียนเขาจะไปซึกข้อก่อน เจ้าพ่อนี่เป็นนักพูดพ่อไม่เคยฝึกเลยหรอก
ค่ะ
แต่หมอลำต้องฝึกข้อให้ได้เลยลูก จินตลาก็ฝึกมาข้อ คนมาจากเทคนิคในการร้อง จินตลาแกไปฝึกไปคือแกพ่อเนี่ยแต่พ่อมาเสียงบ่ดีเนี่ยแต่แกฝึกการออกเสียง คือพ่อว่าแกพ่อกับพ่อที่เขียนก่อนน้ำกันสมัยเป็นหนุ่ม อยู่บ่ตัวที่สองมันยานน้อย
จ้ะ
บาดนี้เด้อพ่อจะบอกพ่อจะรับเป็นลูกศิษย์ลูกหาเด้อเด้อ ยังไงสร้างมาอยู่น้ำพ่อเนี่ยก็ต้องมันฝึกฝน ใส่เสียงให้มันถือกับกองข้อของเขา คนนอกคือข้อนกยังไงสร้างนกเจ้าข้อยาวมันก็ข้อยาวเขายังร้องห้องม้วนนี่เนาะคือกัน คนข้อยาวก็ต้องม้วนร้องม้วนนี่แหละลูก พอรับขันแล้วก็รับขันแล้ว แล้วเป็นลูกศิษย์หาเอาความมาลูกความมา ตังตัมมังเวตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมังเมตตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆังเมตตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะสหัสเนโตยถาเทวานะมินโตทิปะจักขุงปัญญาจักขุงมิโสทะเย สหัสเนโตตถาเทวานามินโตทิปยขุงปัญญาจขุงวิโสทเยสหัสเนโตตถาเทวานามินโตทิปยขุงปัญญาจขุงวิโสทเยนะมะพะทะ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 อหิวิจิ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 ข้าแก่อินพรหมยมยักษ์เทพพุทธนาทั้งหลายคุณหลอกคุณค่ายทั้งหลายข้ามาโดนบันดาลนั่งนี่เป็นจงศิลปินชื่อเสียงโด่งดังให้คนรู้จักทั่วโลกทั่วแผ่นดินเด้ออีหล่าเอ้ยแพ้เอ้ย ไป ดังเลย มันมีหลวงพ่อบ่ดังมาต้องดังหลายหมดดังบ่มีดังหน่อยก็ดังหลายหมด เพราะว่าความมันอยู่ยังความดีหมดดีแล้วว่าลำบากลำก่อนมันหนึ่งว่าเต็มปากเคยว่าฟังเลยวันลำพนานา
ค่ะ
เนี่ยว่า ให้คุณนั่งมาตั้งแต่ได้พอฟังเด้อตั้งกล้อง
เดชบุญนนคำได้มาลำจนถึงที
บอก ให้ทุกอาปากพวกคือความว่าเนี่ยจะ
่
อ้าปากแม่
ไว้แบบเก่าว่าแบบใหม่ เดชะ <coughs> เดชบุญนี่ก่อน
เดชบุญนนคำ
เดชะบุญเห็นเดชะบุญหนุนคำนั่น
เดชบุญนนคำได้มาลำจนถึงที
ความช่นะเดชะบุญหนุนคำได้มาลาม ถึงที่ที่ว่าไหนก็ว่า
เดชบุญดุลคำได้มาลำจนถึงที
ว่าความมันจะชัด
่
เอาว่าไป
ก้าวขึ้นสู่เวที ไฟนีออนส่องหน้าขาวจ้าดอกดังแสง
เนี่ย ปากให้กว้างปากให้กว้าง
บนเวที ทรงแจงแย่งส่องละอองสี
ปากให้กว้าง
รัศมีแพรวพราวทอแสงประโลมไหล
รัศมีแผ่วพราวทอแสงประลมไหล ทอแสงประลมไหลว่า
รัศมีแพรวพราว
บ่ต้องหันลิ้นนะลำเขาบ่หันลิ้นบ่มีหันลิ้นเนี่ย รัศมีแผ่วพราวทอแสงประลมไหล
จ้า รัศมีแพรวพราวทอแสงประ
ทอแสง
ทอแสงประโลมไหล
นั่นปากกว้างไปจะอำปากจะอ่อนเสียง ปากแห้งเลยจะอ่อนเสียง
ภายในใจตันตื่นออกมายืนดอกว่าทา
นั่นแต่สิม้วนเลยก่อนเอากาบอาปากออกอีก
สอดสายตาน้อลำแย้มโปรยยิ้มใส่พี่ชาย
อย่าว่าโปรยไม่มีตัวล่อกำเลยเนี่ยโปรยยิ้ม
เอาล่อออกมาก่อน
โปรยยิ้มโปรยธรรมดาเนี่ยภาษาอีสานโปรยยิ้มใส่พี่สา
โปรยยิ้ม ใส่
ใส่
พี่ชาย
ว่าใช่ว่าไม่ใช่ใส่พี่ซ้าย
ใส่พี่ชาย
นั่นแหละว่าไป
ไม่หอดครับ
ลำเป็นภาษาอีสาน
ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ
บ่ต้องกระแทกเสียง กระแทกเสียงมันทำให้เสียงเสียเนี่ย จะไปเลียนแบบที่เขาดังแล้ว เอาเสียงจากความก่อนเอา
จ้ะ
กระแทก
ฟังผลงานชาวคณะ บอนสีดำเนินเรื่อง
แน่หันเลยแล้ว ฟังผลงานชาวคณะครูสีดำเดินดำเนินเรื่องเรื่อง เรื่องแต่ว่ามันเป็นเลี่ยงเนี่ยเรื่องแต่ว่าเรื่อง
เอาล้อเลียงนี้เอาล้อเลียนนี้
เอานี้เอาเราเลี่ยงใส่เราเลี่ยงนี้เลยดำเนินเรื่อง นะ
ฟังผลงานชาวคณะบอนสีดำเนินเรื่อง
เออนั่นน่ะ ต่อไป
ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ลองเอว
ปากกว้างปากกว้างอย่าให้ปากอมอย่ากระแทกเสียง
เสียงบ่แจ๋วมาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน
นั่นเนี่ยว่าขันเอาเผื่อไม่กันจะถึงวันเอาว่าไปนะ
ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจ้งสิหูบอนเบานาง เข้มหรือจางผู้ฟังมัก จังคอยตีชมไว้ จาละในแต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอย เบิ่ง
อาปากกว้าง
ให้ใส่เลิงคือจังน้ำ เจริญขึ้น ผู้สุข พี่น้องเอ๋ย
เจริญขึ้นผู้สุขคน เอ่ยพี่น้องเอ่ย
ล่มเบิด ผู้ที่ล่มเบิดจัง
ต้องหันใจต้องหันใจน้ำนี้เจริญขึ้น ครูหันเจริญขึ้นหันใจก่อนเนี่ย
เจริญขึ้น
บอกครูว่า
ผู้ สุขคน
นั่น
พี่น้องเอ๋
เจริญคันเรียนเสียงไม่ห้องก็เจริญขึ้นกูสู่คนพี่น้องเอ้ยคนพี่น้องเอ้ยตัว
ย
เอ้ย
<laughs> ส่วนมากร้อง <laughs> เสียงบ่ตอน
บานี้ คือว่าคือพ่อบอกแล้วจะออมเสียงไปนะกัน เฮ็ดเสียงอันนี้คือพ่อว่า
อยู่เฮือนบ่เนาะบ่พอคือได้ยินแต่เสียงลำบอนๆเนาะ
เอา
เอาไว้ เอามีแต่แขกตัวนี้เนี่ยยับไปลูกหลานยับไปยับไปยับไป
เอามาเซลเบา มาเซเบาโจมมาได้ใส่
อ่ะถวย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 
เออ เอาเจริญ
ถวายคือเก่านั่นล่ะ
เจริญอยู่จะ
คือได้ยินเสียงลำบอนๆชอบลำยังไง
โอ้ย ซ่อมไอ้ลูกหลานเนี่ยละอีนางแค่อยากเป็นหมอลำน้ำเถอะเด่น
ฮะ เนี่ยเพ่
แค่
พาเขามาเนี่ย
เอาอันโอ้ยอันนี้มาแล้ว
ว่าแล้วติ เสียดายเนี่ย ว่าแล้วโอ้ยมาบ่ทันตอนนั้น
ทำไปได้เนี่ย
เอา แม่นผายยังอ่ะ
ก็พาพาดมา
เดี๋ยว
ขัดปลาโบกหัวเป็นผักมาดด้วย
บ่แม่นสองลำ
บ่สอบลำหัด
นางเอกไหม
นางเอกไม่เพิ่นก็บ่ไม่ดอก ทราบไปอยู่ลำพอ
ครับ
ก็เลยไปเป็นงูคันเขางูก็จะเป็นงูเขียว
เออ
เขางูยาวเป็นงูจงอาง
ครับ
นี่เขามาหามาพอจะเป็นลำคือพอ
เดี๋ยวบัดที่นี่ ขั้นว่าบ่แม่นซ้อมลำคือจังแต่งตัวใส่เพชรใส่หยัง
จากไปซี
ฮะ
จากไปซีหาคนไก่มาเห็นมาโอ้หมอลำตัวนั้นเขาสิมาจ้างกันนะ
โอ้คืออันนี้คือชีวิตประจำวันของพ่อซุปเปอร์ยาว
ชีวิตประจำวันของผู้เงี้ย
หรือแต่งจังซี่
อย่างยังสี่คือมาแจมคิวรถตื่นขึ้นมา แล้วบ่มีสวก็ต้องเอาก้นหม้อหนึ่งมาจุ่มน้ำคนๆขวดๆใส่
คือเตรียมพร้อมในการแสดงตลอดเวลา
ตลอดแสดงเวลา
โอ้
จ้างบ่จ้างก็สร้างแล้วก็อยากล่ำก็ล่ำขึ้นรถ
เออ
พอดีครับเห็นที่ลานั่งแพร่มาพอดี
พอดีกับเวลามากแพ่เอาอวยขางจังน้อยอวยขางน้อยพี่น้องไม่เห็น อวยเป็นนั่นเห็นแล้วบัดนี้
นั่นทั้งหมด
อันนี้คือนางเอกไม่เฮาดีกว่า
เอกไม่คือฝรั่งบ่
คือตัว
หน้ามันคือฝรั่งเลย
เนาะน่ะคือฝรั่งเนาะ
พอเขาเป็นนั่น เสียสายฝรั่ง
พอเป็นเสื้อสายฝรั่งพ
แล้วก็มียายเป็นฝรั่ง
ย่าก็เป็นฝรั่งอีก
คิดว่านะ
รับไปสิรับไป
รับแล้ว
รับเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหา
ล่ำสู่ฟังแล้ว
บ่ได้หายามันมาแล้ว
โอ้หนัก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 
เป็นลูกศิษย์ซื่อ
หลังจากที่เขาลงประกาศไป
ๆ
มาเลย
มาแล้ว เอาพี่น้องกันอันนี้คือนางเอกใหม่ของพ่อย่าเด้อนี่ครับ
เอาละครับ คอยติดตามผลงาน
ยัง อีกหาคนมาทันมาอยู่เลย มาเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนาะ
แต่ว่ามันก็บ่ได้หมดเลย
ครับ
ผู้ละคนก็ น้อยใจว่าเสียงตัวบ่ได้ก็มีก็หลายหลายเลยเด้แต่มี
ก็มี คือ
แต่ว่านี่พอ
ความเพียรบ่ทันได้ฮอด
อันนี้พอพ้นล้มศีรษะแล้ว
ฮะ
พอพ้นล้มศีรษะแล้ว
โอนล่มศีรษะ แม่นยังพอ
ป้องหัวให้แล้ว
<laughs> รับเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วเป่าหัวให้แล้ว
รับแล้ว อีนางนี่บ่จมูกหน่อยก็จมูกหลาย
ไม่ยังยึกจมูกหน่อยจมูกลาย
บ่ดังหน่อยก็ดังหลาย
มุกไหลแท้ๆเอาครับผมพี่น้องขั้นว่าจังสั่นกะฝาก ลูกสาวพอซุปเปอร์เน่า
โอ้คือพระเจ้าคนที่
ลูก
หลายแล้วล่ะ
คนที่หลายเรานับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วนเลยเป็นพันแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นลูกหลาแล้วค่ะมา
ค่อยติด
อันนี้ลูกหลาลูกหลารุ่นมันเป็นลูก
รุ่นหมู่
เป็นลูกหลานผู้รุ่นมาอีกก็ว่า
หลา ลูกหลาอีก หลาไปเรื่อย
ลาไปเรื่อยๆ
ปันหน้ากาสิมืด
เอาก็ได้สั่นกับฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องแฟนคลับพี่น้อง FC นะครับของช่องซุปเปอร์เน่าบ่าวจุดซักชาแนลครับมื้อนี้มีทีมงานนางเอกสาวแพร่
เอาแพ้
ยังละลูกแพร่ยังแพร่เข้ามา
แพ้อำพันธ์ค่ะ
แพร่อำพันธ์เนาะนะครับผมแพร่อำพันธ์
แพ้อำพัน โอ้ซื้อดีๆเด้
ชื่อโอชื่อดีตัวแพร่นี่คือ
อำพัน คือแพร่นี่คือเป็นที่อยู่ของคน
ครับ
แพร่ในผ้าขาวม้านี่ก็เป็นผ้าแพร่ที่พาดบ่าไหว้พระไหว้เจ้า
โอ้นะ อำพันธ์ได้บัด
อำพันนี่คือว่าอำพันเนี่ยเป็นเสี้ยของ เราก็กษัตริย์เขาก็
พูดนะ
พระเจ้าพันภาษา
โอ้ ร่วมกันแล้วแพรอำพันคือ
พระเจ้าพระพรรษา
บ่แปลแม่ แพรอำพันคือหยังพ่อ
คือว่าผ้าขาวม้าห่อ
ห่อ
ห่อตุ้ม
ห่อตุ้ม
ตุ้มโฮมผ้าขาวม้า
โอ้ ชื่อดีตัวนี้แม่ เอา
ตุ้มโฮมพี่น้องป้องปาย พี่น้องนายใส่เทเพิง นั่น ตัว
อันนี้คืออีหลี
พ่อแม่ก็ดี พาร่ำพารวย รวยนอนลูกตัว
อันนี้คือบ่เป็นมุก
มันเป็นมุกได้เลยจริง
คันเป็นมุกได้บ่นี่
ถ้าเป็นมุกเนี่ยก็จะเป็นยังไง นี่ <laughs> คืออะไรนี่ มันเป็นสอนง่าย
ครับ
มันน่าสู่แขกนะ
ครับ
น่าสู่ครูบาอาจารย์
เออ นั่น นั่น
มันบ่หลบ
เนาะ เออ เอา
ผู้ละคนอยากอายหลบเด้อ
เออ หลบ บ่กล้าว่าสู่ฟังซ้ำ
บอกว่าอ้าปากก็บ่ว่าเด้อเฮานี่ มันไม่กล้าว่าเลย เพราะยังไง จะกินมาสอนเบอร์ไซส์อันหนึ่งมาเนี่ยนะ
เออ
ซึ่งมันดังเป็นทะลุฟ้าเลยน่ะ อยู่แว้งหน่อย
นั่น
ดังเลย
ดังเลย
แต่ว่าเฒ่าแล้ว
เออ ดัง
อายุ 60 65 ปีแล้ว เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
เพราะว่าดังโดนแล้ว
ดังโดนแล้วเนาะ
ให้มันเตาเผาถ่านก็เลียแต่ขอบมัน ทางพังหมดแล้ว
ครับ เอา คันซั่นกะคลิปนี้เฮาก็สิลาลงเพียงส่ำนี้ กับการรับลูกศิษย์ลูกหา รับนางเอกประจำทีมงานใหม่นะครับ ฝากน้องแพรอำพันไว้นำ คอยติดตามผลงานเด้อพี่น้องเด้อ มีการมีงานก็ติดต่อเข้ามา งานแสดงงานน้อยงานใหญ่
บอกเลขโทรมาเนี่ยเฒ่า
เลขหมายเลขโทรศัพท์ 0
87 785 0394
ครับพี่น้อง 087 785 0394
นี่คืองานแสดงพ่อยาว บ่าวโจนี่ที่เป็นลูกชายนี่
ครับ
ที่พยายามสร้างสรรค์ในแฟนยูทูบ แฟนหยังกะซ่าง แฟนหมอลำกะซ่างล่ะ
ครับ
ติดตามไปเรื่อยเด้อ ลูกเต้าเหล่าหลาน ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพสู่ผู้สู่คน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร ครูบาอาจารย์ นิสิต นักเรียน นักศึกษา พ่อค้าวานิช สู่ผู้สู่คน พ่อยาวนี่ โอ้ ดีอกดีใจที่ลูกเต้าได้เปิดเบิ่งพ่อซุปเปอร์ยาวบ่าวโจนี่ครับ ซุปเปอร์ยาวบ่าวโจแชนแนลนี่นะ เบิ่งประจำเด้อลูกเอ้ย แล้วกดให้ไฟเด้อ กดไลค์อันนั้นยังกด กดยังกด
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เออ นี่แหละ
ครับ ภาษาฝรั่งกดซับสไครบ์
จะไคร
ซับสไครบ์
มันบางอีตัวนึง
บ่แม่น ซับสไครบ์ ภาษาฝรั่ง
ซับสไครบ์เนาะ
ซับ กดกระดิ่ง
นั่นแหละ เอา ติดตาม
ครับผม
บ่ติดตามหลายก็เขาก็มีพอได้
พอมีรายได้
พอมีชื่อเสียง
พอได้มาเติมเงินเดือนผู้สูงอายุให้พ่อซุปเปอร์ยาว
เออ เดี๋ยวนี้พ่อก็ได้ 700 นึงเด้ ท่านพ่อพันเนี่ย
ได้ 700 แล้วเนาะ เออ นะครับ แต่ละเดือนรายใช้รายจ่ายมันหลาย พอได้เป็นค่าบ้านค่ายา
ว่าหวานพ่อบ้านได้กินหรอก แต่ว่ายาได้กินอยู่ หวานในเขียวร้อนพอแล้วไม่กิน
อุ้ย
เอาละครับ ท่านมีความสุขคนนี้นะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปฏิภาณธนสารสมบัติสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ